ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาทำขนมปังปิ้ง ทานูเทลล่ากันนะ เป็นขนมปังปิ้ง ทานูเทลล่า ว้าว นูเทลล่าของเรา มาแล้ว ต้องทาลงไปแบบนี้เลย นำขนมปังทั้งสองแผ่น ประกบเข้าด้วยกัน และที่ขาดไม่ได้วันนี้ ก็จะมีกาแฟดริปเวียดนามด้วยนะ เราจะมาลองดริปกาแฟเวียดนามกันนะครับ คู่กับขนมปัง นูเทลล่านี่แหละ เปิดมาแล้ว หยดลงมาแล้ว ว้าว ติดตามรับชม
ก็เลย
ทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน
วันนี้ ขนมไปกัดมากเลย
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ